สวัสดีค่ะ ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะมาจับรางวัลผู้โชคดีนะคะสำหรับลูกค้าที่ทานอะมอเร่ไม่ว่าจะเป็นอะมอเร่ Kelp Extract Plus กล่องนี้เลยนะคะ เวลาส่งก็ส่งด้านนี้มานะคะ หรือว่าจะเป็นอะมอเร่คอลลาเจนซีรีส์แรกของเรากล่องนี้นั่นเอง หรือบางคนนะคะก็ยังมีส่งประปรายมาบ้างนะคะ เป็นอะมอเร่คอลลาเจนซีรีส์ใหม่ของเราค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาจับรางวัลแล้วนะคะ รางวัลที่จะแจกก็คือทองคำหนึ่งบาทนั่นเองลุ้นจังเลยนะคะ ว่าใครจะได้รับทองทองคำไปนะคะจากอะมอเร่นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแจกตลอดเวลาเลยค่ะ ยังไงก็ติดตามข่าวสารกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อะมอเร่ บาย ซี เอ็น ซี นะคะ เป็นแฟนเพจของบริษัทนั่นเองอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ จะจับแล้วนะ จับแล้วนะเขย่าก่อนเขย่าก่อนเขย่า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 จับแล้ว เลขที่ออกได้แก่ ผู้โชคดีนะคะที่จะได้รับ ทองไปหนึ่งบาทได้แก่คุณ ปานระดาอุดมธนาภาคค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ยังไงทางทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ